Das kriegt man ja raus. Wenn es zweimal zu hoch war, dann weiß man das.
ได้อีกสักสองร้อย ได้เปล่า
Dico pure io, ciao mamma.
จะไปงาน ไปไปกินโต๊ะ
Que me'l tens explotat el pobre xiquet. Que me'l portes de porte ara tot el dia.
มาเมื่อกี้ไปเก็บโบราณมาเป็นนะได้ลอตเตอรี่ส่งมา
ให้
เปิดปลอมมันเลย
พี่จ๋าหนูกำลังเดินกลับไปจ้ะ
ไปเดี๋ยวこれサバじゃないサバ。
เดินจุ้มจุยจุ้มจุยเลยอ่ะ
เอามาสามร้อยจ้ะลูก ไปซื้อนู่นเลยนะ
มีห่อเล็กๆไหมคะ ทิชชู่เล็กๆอ่ะ ไม่เป็นไรเอาทิชชู่เล็กๆอันเล็กๆแบบห้าบาทอ่ะมีไหม หนูจะพกใส่กระเป๋า
อือหือ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ไหมโอเค
よんせんえん。
Ist doch geil, oder?
Weißt du, die beste Teile hier entwickelt.
Ich meine, wenn der Zug dann kommt, ist ja auch irgendwie
อะไร
อ่า อยากได้ได้อะไรแบบเปรี้ยวแบบ พวกอะไรนะ พวกบ๊วยหรืออะไรเอ่อแช่อิ่ม
วันสี่ช้อน
แบบอะไรอะไรที่แช่อิ่มอะ อะไรอย่างนั้นแหละ มันกินอย่างนี้แหละแบบ
มันไม่ใช่บ๊วยอะมันเป็นสตรอเบอรี่อ่ะ
เหรอ อะไรก็ได้แบบ เปลือกเปลือกส้มโอเช่อะไรอย่างเงี้ย
Ne?
มันออกเปรี้ยวๆฝาด
ต้องต้องไป